กูขอเตือนมึงเอาไว้เลยนะไอ้โควิด ไม่ว่ามึงจะเป็นสายพันธุ์อะไร มึงจะเป็นเดลต้า มึงจะเป็นโอมิครอน หรือมึงจะไปผสมพันธุ์กันออกมาเป็นเดลตาคอน กูก็ไม่กลัว เพราะว่าในตัวกู ก็มีวัคซีนทุกยี่ห้อเหมือนกัน ซีโนแวคกูก็มี ซิโนฟาร์มกูก็มี แอสตราเซเนกากูก็มี ไฟเซอร์กูก็มี โมเดอร์นากูก็มี มึงจะเอายี่ห้ออะไร กูผสมไว้รอมึงหมดแล้ว คิดว่ากูกลัวมึง นี่กูตั้งชื่อไปแล้วด้วยนะ ซิโนแอสตราไฟเดอร์นา เป็นไงล่ะ มึงก็มาดิ <laughs> นี่แหละ ที่เขาบอกว่าเกิดมาใช้ชีวิตคุ้ม เกิดมาชีวิตเดียว มีวัคซีนห้ายี่ห้อเลยกู <laughs> คุ้มจริงๆ นี่ถ้ามียี่ห้อที่หกที่เจ็ดมาอีก กูก็คงต้องฉีด <laughs> กูไม่กลัว มาเลย <laughs>